안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง aespa กันแล้วก็ SM Entertainment นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีตัวแทนจาก SM Entertainment ที่มีการออกมาบอกนะครับว่า aespa นั้นถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยในการเปลี่ยนแปลงบริษัทที่พร้อมที่จะเดินหน้าไปต่อในอนาคตหรือว่ายุค Metaverse นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ aespa เนี่ยถูกยกให้เป็นกุญแจแห่งความสำเร็จของบริษัท SM ไปแล้วจากผู้ดูแลหรือว่าตัวแทนจาก SM Entertainment นะครับที่ออกมาพูดถึงเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมนี้เองนะครับว่ากำลังขยายธุรกิจไปยังยุค 3.0 นะครับหรือว่าโลก Metaverse ด้วยคอนเซปต์กวางยา เริ่มต้นที่ NFT Flying the SM Passport นะครับที่บริษัทนั้นวางแผนจะเปลี่ยนโฟกัสไปที่ยุค Metaverse มากขึ้นเพื่อที่จะขยายธุรกิจนั่นเอง โดยตัวแทนจาก SM นะครับได้ออกมาบอกว่าในตอนนี้นั้นทาง SM Entertainment เป็นบริษัทค่ายเพลงที่สามารถผลิตศิลปินที่ประสบความสำเร็จเนี่ยได้มากถึง 90%และทางบริษัทนั้นเนี่ยมีซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับที่อยู่ภายใต้สังกัดเดียวกัน ทักษะในการผลิตของ SM นั้นเนี่ยเป็นการผลิตตามวัฒนธรรมทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จจากทรัพย์สินทางปัญญาได้อย่างดีมากๆเลย และก็ยังบอกต่อนะครับว่า NCT นั้นเนี่ยถือว่าเป็นวงที่หนุนการประกอบการของบริษัทในปีที่แล้ว และในปีนี้นะครับได้ยกให้ aespa นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลยที่ทำให้บริษัทนั้นเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆ โดยตัวแทนของ SM นะครับหรือว่า อีซองซูเนี่ยได้บอกว่า aespa นั้นคือกุญแจแห่งความสำเร็จของบริษัทในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับ aespa เนี่ยก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อเสียงโด่งดังมากๆ แล้วก็สร้างผลงานใหม่ๆให้กับ SM ได้อย่างดีเลย เป็นการเปิดยุค Metaverse ของค่าย SM ได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับกับการเติบโตของ aespa ที่ก้าวกระโดดขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดดิจิตอลหรือว่ายอดขายอัลบั้มเองก็ตาม ที่สำคัญนั้นสถิติต่างๆ aespa ก็ทำได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าเพลงเนี่ยจะเบียวขนาดไหนคอนเซปต์จะเบียวขนาดไหนแต่ว่าฐานแฟนคลับนั้นขยายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเลยไม่แค่ในเกาหลีเท่านั้นแต่ว่าฝั่งอินเตอร์เองเนี่ยก็ขยายขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีชาวเน็ตเนี่ยที่ให้ความสงสัยอยู่นะครับว่าคอนเซปต์กวางยาของ aespa นั้นจะสามารถต่อยอดไปได้ไกลขนาดไหน จะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรมากมาย จะทำให้เพลงของ aespa นั้นเนี่ยน่าเบื่อหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าคอนเซปต์กวางยานั้นแม้ว่าจะมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนและเป็นความแปลกใหม่แต่ SM เนี่ยก็เก็บคอนเซปต์นี้ไว้ใช้แค่แนวคิดของ aespa ได้เพียงเท่านั้นสำหรับวงอื่นๆเนี่ยยากมากๆที่จะนำเอาคอนเซปต์นี้เนี่ยเข้าไปประยุกต์อยู่ด้วย ยิ่งเป็นวงรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ที่เดบิวต์แล้วก็มีคอนเซปต์ของตัวเองมาแล้วอย่างชัดเจน SM นั้นจะพยายามยัดเข้าไปเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากหรือเปล่าและแฟนๆนั้นจะรับได้ไหม บางคนเนี่ยถึงกับบอกเลยนะครับว่า aespa นั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ถ้าหากว่าไม่มีคอนเซปต์กวางยาหรือว่าโลกเมตาเวิร์สนั้นที่แปลกประหลาดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าทั้งสี่สาวเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นมากๆ แต่ว่าคอนเซปต์นี้ทำให้เพลงเนี่ยอยู่ในเฉพาะกลุ่มจริงๆ และแฟนคลับนั้นเนี่ยจากที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ แต่ว่าจะต้องมาเลือกดูว่าอยากฟังเพลงของ aespa ที่เป็นการเล่าเรื่องแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า แต่นอกจากนั้นก็ยังคงมีแฟนคลับนะครับที่สนับสนุน aespa กันอย่างมากมาย แล้วก็ออกมาบอกว่าคอนเซปต์ของ aespa นั้นน่าสนใจม มากๆ เรื่องคอนเซปต์กวางยาโลกเมตาเวิร์สแล้วก็การต่อสู้ต่างๆของ aespa เนี่ยเป็นจุดสนใจที่ทำให้แฟนๆนั้นติดตาม aespa แล้วก็ติดตามเนื้อเรื่องต่อว่าจะเล่าต่อไปยังไง จะมีการเดินทางต่อไปยังไง ซึ่งคอนเซปต์ของ aespa เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่มี 2 ฝั่งแบ่งเป็น 2 แง่ 2 ง่ามมากๆนะครับคนที่ชอบแล้วก็อยากติดตามต่อเนี่ยก็จะติดตามต่อไปเรื่อยๆ เพื่อตามดูเนื้อหาเนื้อเรื่อง ตามดูคอนเซปต์ต่างๆ ว่าจะไปต่อยังไง แต่ว่าบางคนเนี่ยที่เข้ามาติดตามแล้วไม่ชอบเนี่ยก็จะต้องกลับมาคิดต่อว่าจะติดตาม aespa ต่อไปไหมใจหนึ่งก็รักสาวๆแต่ว่าก็ไม่เข้าใจคอนเซปต์กวางยานี้มากซะทีเดียวนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะยังมีคนมาตั้งข้อสงสัยว่าคอนเซปต์ของ aespa นั้นจะไปต่อยังไง จะสามารถดันต่อได้ไหมและจะจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของ aespa หรือเปล่ารวมไปถึงอยากให้ aespa นั้นกลับมาทำคอนเซปต์ที่เป็นโลกของความเป็นจริง พูดถึงความรัก พูดถึงเพลงที่เป็นความรักของหนุ่มสาว เพลงที่เป็นปกติของคนทั่วไปบ้างเนี่ยกระแสหรือว่าความสนใจของ aespa เนี่ยก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับ แต่ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าหรือว่าการ comeback ต่อไปนั้น aespa เนี่ยอาจจะมีการแยกคอนเซปต์นะครับเป็นใช้เพลง comeback หรือว่าเพลง title เนี่ยเป็นเพลงที่พูดถึงกวางยา หรือว่าเดินต่อดำเนินต่อเรื่องราวของ aespa ต่อไป แล้วก็มีเพลง B-side หรือว่าเพลงโปรโมทคู่เนี่ยที่เป็นเพลงปกติทั่วไปที่พูดถึงความรักนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันนะครับว่า comeback ต่อไปนั้น aespa จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนงูดำนั้นก็เหมือนจะถูกปราบไปแล้ว มีอสูรตัวใหม่เกิดขึ้นมาหรือว่า monster ตัวใหม่เกิดขึ้นมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับแฟนๆเนี่ยรอคอยการ comeback ครั้งใหม่ของ aespa กันมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕.